โอ้โห เรียบร้อยครับ เดินมาไม่ถึงนาที
ได้เสียตังค์แล้ว
กี่บาทเนี่ย
169 บาท
โอ้ย
เอ๊ก็อยู่กับ KP กั้งพีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเริ่มปี 65 ของเรา เราจะกลับมาทำคลิปกันแล้วนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะได้ถ่ายกับน้องๆประถมอินดี้นะคะ เราก็จะมาเก็บเป็นความทรงจำเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะเป็นคลิปที่เราเริ่มถ่ายคนเดียวแหละ อาจจะไม่ค่อยมีน้องๆร่วมแจม แต่ว่า นานๆทีลงมานี่ก็อาจจะถ่ายมาบ้างนะคะ แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เก็บ moment งานสุดท้ายที่เราจะได้ไปออกงานแต่วงที่เรารักกันนะคะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีออกงานที่วัดเขาตะเบกเป็นเวลา5 ทุ่มแล้วก็ขอตัวนอนไปก่อน เพราะว่าวันนี้เราเพิ่งไปจับของขวัญมา คลิปประถมอินดี้เดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะว่าคลิปเป็นยังไงร่าเริงสนุกขนาดไหนก็พรุ่งนี้ขอตัวไปรอออกงานสุดท้ายเก็บเป็น moment ความทรงจำเล็กๆก่อน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 8 มกรานะคะทุกคนก็ Good morning ค่ะ วันนี้เราแต่งตัวนี่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วรอ ตามเวลานะ 11 โมงเพื่อที่จะไปออกงานตอนบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ warp ไปที่โรงเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปเจอน้องๆกัน ไป ไป เจ้า
นี่กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ย
ถ่ายเลย ฮะกล้องหลัง
กล้องหน้ากล้องหลัง อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณพี
สวัสดีครับ
คนดังคนดัง
เฮ้ย ดังอะไรล่ะ
รอใครอ่ะ
บอกไม่ผมได้รับสารมาให้มาจับคนช้า
อ๋อเหรอ
อยากได้แบบ5 บาท5 บาท5 บาทอ่ะ
อ๋อ ครูสั่งมา
ใช่
เดี๋ยวออกมา
อันนี้ทันนะอันนี้ทันนะเนี่ย
ทันใช่ไหม
ทัน11เป๊ะเลยโหเยี่ยมมาก
โอเค เดี๋ยวออกมาแป๊บนึง เอาของไปเก็บก่อน
เดี๋ยวพี่ไปดูในห้องนะ
โอเค
ว่ามากี่คน
โอเค
บึ้มอ่ะบอกเลย
เอ้ทุกคน ตอนนี้ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าห้องไปเตรียมของก่อน เดี๋ยวเราจะมีออกงานกันช่วงบ่ายๆ ขับมอเตอร์ไซค์มาแบบเร่งด่วนมาก สวัสดีจ้ะ คนมาเยอะยังอ่ะ อ๋อ นี่นะคะ เดี๋ยวเราออกไปหาพีกัน เอ้ยเอ้ยเช้าป้าเช้าป้าคนเนี้ย เช้าไหมกี่มากี่โมง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel <laughs> ใช่กลับมาแล้วช่องกลับมาแล้ว
เดี๋ยวนะ กลับมาแล้วเหรอ Come back ค่ะ
ใช่
เพลง come
โอเค เข้าไปรอในห้อง
กูกดห้องยัง
ครูเปิดแล้วอยู่ในห้องอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่กล้าเอาไป
มีอยู่พวกไอ้แก้มอยู่ ไอ้แก้มมัน รอพวกไอ้หลี่เหรอ ยังไม่มานี่ไงก็ว่ามารอจับคนช้านะคะ นี่ ช่องกลับมาแล้วแต่ว่าจะถ่ายกับน้องๆ คลิปวันนี้เป็นคลิปสุดท้าย เศร้าอยู่นะ แต่มันต้องเศร้าเดี๋ยวพยายามลงมาบ่อยๆ
เช็คอินครับเช็คอินเช็คอิน15 บาทครับเช็คอิน15 บาท
เอ้ย มาสาย เนี่ย
หนูกำลังจะนั่งกินข้าวเลยเว้ย
อ๋อเหรอ
ครับยังจับคนช้าเนี่ย
อิลีไงบอกเมื่อวานมา11:30
ใช่เหรอ
ใช่มันบอกมันจะมา11:30
โอ้เมาเลย
โอเค เดี๋ยวเรามารอดูคนช้ากันนะคะนี่ มายืนเฝ้ารอ สวัสดีค่ะ
จับ
สวัสดีค่ะ น้องแก้ม
อันนี้คือทำอะไรถ่ายวัว
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เอ้ยสวัสดีค่ะน้องแก้ม
ลืมไปแล้ว
พี่หนูมีอะไรให้ดู
อันนี้ช่องอะไรลืมไปแล้ว
เออ ช่องอะไรไม่รู้ ช่องใหม่
จริงเหรอ
ตั้งช่องใหม่ละ
แก้มแอนก้อง สวยไหม
อุ้ยเหมือนกันเลย
ไม่วันนี้สีแดง
น้ำเงิน
วันนี้สีแดง
พรุ่งนี้สี
เรื่องช่วยเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นเราจะได้เงินเยอะมากวันนี้
จริงปะ เฮ้ยแต่ว่าอยู่วงนี้ไม่ต้องใส่สีอะไรก็ได้เงินเยอะอยู่แล้วเฮ้ย
น่ากินจัง ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่
ไม่ค่อยอยากกินแต่คือกัดหมดแล้ว
นิดเดียวพอนิดเดียวพอขอบคุณค่ะ
เห็นแล้ว
ไม่ได้กินข้าวมาเหรอ
เผ็ดอ่ะ
แอมสวัสดีแอม
ไม่อร่อยเลย
แอมสวัสดี
แต่พี่พีให้ก็อร่อยหมดแล้วอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ใช่หรอก
ของฟรีอะไรแล้วก็อร่อย เราจะไปออกงานที่ไหนแก้ม ไปออกงานที่ไหน
มันถูกใช่ไหม
อ่ะ งานอะไร
บวช
เอออ๋อ รู้อำเภออะไร
อันเนี้ยนาน
ศรีราชาเปล่า
บอก
ลานจอดรถ
ทำไมมองงั้นนะ
เจ้าเก้าอี้
ฝากคนตัดด้วยนะฝากคนตัดด้วยนะตัด ใส่เอฟเฟกต์เยอะๆหน่อยไม่ใช่ใส่อยู่สองอัน
อันนี้บอกช่องใครคะช่องตัวเองหรืออะไร
ไม่ก็ช่องผมบู๊ช่องผมอะเอฟเฟกต์อะเหลือๆ
รวยเอฟเฟกต์โทษทีพอดีกังเพลงไม่มีตังค์ซื้อเอฟเฟกต์อะค่ะ ฝากช่องใช้ O&IP ซื้อเอฟเฟกต์ให้หน่อยได้ไหมคะ
ไอใช้เดือนหนึ่งไง โหลดไงโหลดมาโหลดมา
อย่าไม่ประเด็นคือคลิปก็ยังมีลายน้ำอยู่นะ
โหลดมายืนโหลดของเถื่อนมา
อ๋อเหมือน
ไม่เออไอคลิปแรกๆมีลายน้ำอยู่
ไม่งั้นก็จับมือเราก็เฉือนเหมือนกัน
แต่หลังๆเราออกตังค์กันแล้วไม่มีรายน้ำเลยใช้เป็นเดือนอ่ะ
เย็น มีออกตังค์ด้วยเหรอ
โอ้ต้องมีการลงทุน
คุณเสียตังค์ด้วยเหรอ อ๋อ
อีก้างไม่ลงทุนอะไรเลยสายแต่ตัดอย่างเดียวอ่ะ
ดู พูดเหมือนตัวเองตัด
ถ้าช่องผมทำต่อนะ
ไม่ได้ลงทุนเอาลายน้ำออกลงทุนหาความรู้
อ๋อ
ถ้าช่องผม
ดู พูดอย่างงี้ดูดีไปหน่อย
ทำต่อนะผมว่าช่องพี่จมอ่ะ
โอเคยอม งั้นก็ทำ
อายเขาอายเขา
อย่าลืมติดตามช่อง
พี่จองเข็ม3เมื่อวานแล้วก็มีเรียนออนไลน์1อาทิตย์แล้วก็อาทิตย์วันที่17อาทิตย์ที่17 อ่ะมันจะเป็นออนไลน์กับ
พี่แก้มเดี๋ยวล่วง
onsite
กูนั่งก่อน
ก็ต้องดูว่า
เก้าอี้กองชุดเก้าอี้กองชุด
อุ้ยเพิ่งเห็นกล้องหน้าอุ้ยดีอยู่นี่
เก้าอี้มือกอง
11เลยนี่
ใช่ก็ต้องดู
11เลยนี่
ว่ามันจะได้ไปเรียนออนไลน์ 100% หรือว่า onsite กับออนไลน์ผสมกัน แต่อาทิตย์แรกที่จะขึ้นไปเนี่ยคือไปเรียนอยู่หอก่อน
อืม
อะไรคุณ
เอาให้วีดู
เถียงอะไรกัน
อะไรดูเลย
เถียงอะไรกัน
มันเอาเก้าอี้ผมไปเนี่ย
คลิปนี้ไปแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของต้นปีในช่อง KP kangplayy แล้วก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่เจอกับน้องๆ แต่นานๆทีเราจะลงมาอยากกินอะไรบอกไว้นะ
อะไรนะ
เดี๋ยวมีอยากกินอะไรบอกไว้ด้วยเดี๋ยวมีตังลงมาเซอร์ไพรส์ไงบอกตัวเองว่าเนี่ยอยากกิน
ไม่วันนี้ต้องมีของหวานแล้ววันนี้บอก ไม่พี่ต้องเลี้ยง ผมบอก
ให้คนได้1,000เลี้ยงดีหัวหน้าใหม่อ่ะ
ไอเตอร์
หัวหน้าใหม่อ่ะ
หัวหน้าใหม่ครับ
เฮ้ยหัวหน้าใหม่อ่ะ
หัวหน้าใหม่ครับเลี้ยงซูชิหน่อยครับได้1,000
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดดีกว่า ไม่รู้ว่าจะถ่ายที่วัดได้เยอะขนาดไหนนะคะก็เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าที่วัดก็ต้องถ่ายคลิปช่องปฐมอินดี้ถ้าอยากดูคลิปเต็มๆสวยๆก็ปฐมอินดี้ค่ะ KP kangplayy เน้นเก็บเบื้องหลัง ดูเรียบเลย Walk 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 เอ้ย walk แบบว่าเอ็มมิวสิกวิดีโอ พอเดี๋ยวเขาด่าเวียนหัว ไม่ตากล้องเวียนหัวตอนเนี้ย รู้สึกสวยมากอ่ะ แล้วมืดแล้วมันมืดต้องอยู่ใกล้ๆ นี่รถของเราบ๊ายบาย จะไม่ได้เจอกันแล้วอ่ะ จะไม่ได้เจอกันแล้วอ่ะ และเราก็หา กัน ฉันเจอ ไปดูเขาไปดู นี่ วิธีการทวนโน้ตจะเป็นอะไรนะ ขอสำเนียงทวน อันนี้คือความเข้าใจกันนะ ไม่ใช่ว่าท่องมั่วเนาะต้องแบบต้องเข้าใจ
เข้าใจ
เพลงอะไรเมื่อกี้
มีหัวใจ เพลงอะไรวะ
พี่จนปน
พี่จะพูด
นี่เป็นไงต้องถามมือกลองมือกลองก็รู้ชื่อเพลง เขาฟังบ่อย ไม่อันนี้จำเป็นทำนองกับโน้ตแบบโน้ตนี้โน้ตอย่างนี้ท่องเป็น
ลาลาไม่ใช่หรอ ลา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 
ตอนนี้เรารอคุณหมูกันอยู่นะคะรอคุณหมูกินข้าว
ค่ะ
แล้วเราก็เลยมาทวนเพลงรอ
มันยากจังวะเพลงเนี้ย คือมันเบิ้ลเยอะ นั่นไง
ข้าวมันไม่เด้งนะข้าว
หญิง ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน พี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
เราอยู่กันที่วัดเขาตะแบกครับผมเป็นวัดเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้มาเล่นวัดนี้ครับผม
วัดเนินตะโบก วัดเนินโบก
ใช่ สวยมากวิวสวยมาก
วัดเนินตะแบกไม่ใช่เขาตะโบก
ใช่
แต่เราเก็บวิวไปอย่างเดียวเพราะว่าไม่น่าจะได้พูดเยอะเพราะว่าต้องขนของละนะ
ทำงานครับทำงาน
แต่ถ้าอยากดูคลิปเต็มๆต้องไปดูที่ไหนอะ
ผมอินดี้ค่ะ
ก็อีกนานนะคะกว่าจะคลิปนี้จะลงแต่ว่าพี่แก๊งน่าจะลงก่อน ก็รอไปดูเอาเองแล้วนะคะ
ใช่ ก็ลงเบื้องหลังไว้ก่อน
เบื้องหลัง real time คุยกับน้องๆไปทั่วไร้สาระ ก็เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศเรื่อยๆให้ดูแล้วกันแต่ไม่ได้พูดเยอะไป งานบวชค่ะ เฮ้ย ตอนนี้เราไปเดินไหนพี่ไม่รอเลยอ่ะ ไม่ทำประโยชน์เลยเลย เฮ้ย เฮ้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในช่องใช้ ONIP นะฮะ
สวัสดีครับอยู่กับช่องชัยโอแอนพีนะครับ
เดี๋ยวผมใช้แล้วกลับมาอีกแล้วครับ แล้วก็ใส่
เคพียังเพเป็นแขกรับเชิญเหรอ
อะไร ใช่เป็นแขกรับเชิญ
จะใช้กล้องเคพียังเพถ่ายเลยนะ
กล้องเขาแพงกว่า
เนี่ยครูให้เวลาว่างไปเดินเหมือนรู้ว่าวันนี้ถ่าย vlog ก็เลยให้ไปเดินเล่น รอเขาเรียกรอเจ้าภาพ
ปีสาวปีสาวสาว
ไหนไหน
หาไม่ได้
นี่ครับนี่นี่นี่ หยอกหยอก
ซื้ออะไรดีอยากกินเป๊ปซี่เย็นๆวะ
หาดิหาร้านเยอะแยะ
แต่จะซื้อเสื้ออยู่อยากได้เสื้อ
เอาเลยตังเรามีรออะไรอะ
สวยนะ ไปเดี๋ยวไปดูเสื้อปะ มีรถนะครับ เดินไปดูก่อนเดินไปดูเสื้อก่อนอยากได้เสื้อ
กล้องไม่ต้องถือไปไหนก็ได้
ของเขาดี เออ
ดูก็ใส่ดิ
เกิน
เดินไป
แล้วก็อินเสิร์ตไปเรื่อยๆเฮ้ยเสื้อน่ารักว่ะเออ
อุ้ยท้องฟ้าข้างหลังสวยมากพี่กั้งเห็นไหม
เข้าไปดูไหม
โอ้โหสวยงามอร่ามตา
อยากได้ปะ อยากได้เสื้อปะล่ะไปดูก่อน
ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้โหเรียบร้อยครับเดินมาไม่ถึงนาที
ได้เสียตังค์แล้ว
กี่บาทเนี่ย
169 บาท
โอ้ย
สวยอยู่ตัวเนี้ย ตัวใหญ่ไหมพี่
ก็ชอบ XL ไง
ชอบแบบตัวใหญ่ฮะ
เดี๋ยว แต่ว่าตอนแรกก็ว่า
169อ่ะ
ใช่
160ลดได้ไหมครับลดได้ไหมครับพ่อค้า
169 บาท เฮ้ยเป็นน่ารักดีนะ แต่แบบมันเล็กไปอ่ะ
นี่ต้องให้พวกหญิงใส่แบบเนี้ย
เออผู้หญิงใส่น่าจะสวยซื้อไหม ซื้อมาเลยดีใจเลยเนี่ย
ไม่ใส่ประเด็นเนี่ยเอวลอย
เรานั่งทอน
แล้วกูเหมือนเลยหนีไป ไป
ไปเดิน
ซื้อน้ำ อุ้ยสวยมากดูใจแอน ไปถ่ายกันก็ได้ซื้อน้ำก่อน แต่ว่า ตอนนี้เล่นเสร็จหมดแล้ว หญิง หน้าเป๊ะอยู่คนเดียวหญิง เพราะคนหนึ่งคือเป็นศพแบบเหงื่อออกไง อันนี้คือเล่นเสร็จแล้วรอเก็บของไปโรงเรียน
Yes sir เจอกัน
เจอกันอีกแล้วไปเจอกัน
เร็ว ถ่ายแค่30 วิแล้วก็เจอกันอ่ะ
แบบปิดไปเลยได้ไหมแบบปิดไปเลยได้ไหมไม่พูดปิดคลิปอะแบบปิดไปเลยอะ
ปิดอ๋ออันนี้ ไม่ตัดลงไม่ตัดลงช่องละ
ตัดลงช่องแต่แบบว่าตัดแบบเนี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ พี่ก็เอาเพลงมาใส่ข้างหลังไงก็จบแล้ว
จบเลยค่ะ
คนนี้อยากกินชาเขียว
บ๊ายบายพรุ่งนี้จะไปหอเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหอแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายพรุ่งนี้ตั้งใจออกงานนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มารายงานด้วยนะพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ออกงานเป็นไงมารายงานด้วยนะบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายมีอะไรจะฝากถึงพี่กั้งไหม ไปอยู่นู่น
บ๊ายบายหาเงินให้ได้เยอะๆนะพี่กั้งเย้ถ้าพี่กั้งกลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งก็อย่าลืมเอาหาเงินซื้อขนมมาฝากน้องๆเย้
เออแวะมาหาแน่แต่ขนมอ่ะต้อง
ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องเอามานะ
อ้าวก็เดี๋ยวโทรหาอะไรอยากกินอะไรพิซซ่าเดี๋ยวสั่งไปให้เลยอะไรเงี้ย
น้อยหญิงเนาะ ไม่เอาอ่ะโอ้โห
ไม่ ก็โทรถามไงอยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
พิซซ่า KFC อ่ะอยากกินทาร์ตไข่เยอะๆเลยเอาสัก10 ชิ้น
เออใช่ใช่เมื่อวานเพิ่งได้ไป1,000นี่
โดนัทกุ้ง
ซื้อสิ ใครได้ 1,500 น่ะ1,500ต้องเลี้ยงเรา
ยาวถึงมาแล้ว เออใครได้พัน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเข้าข้างหัวหน้าใหม่แล้วว่ะ
เออ
หัวหน้าเก่ามันไม่มีสิทธิ์พูดแล้วว่ะ
เธอมันมาหัวเน่า
เออมันหมาหัวหน้านานแล้วอ่ะไม่มีใครรักเราไปเรา
เอาพอปิด
ไปเลย คุ้นๆน่ะเหมือนเจอใน TikTok อ่ะ ขอเสยเมื่อกี้เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้แล้วปะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลัวกลัว เฮ้ยยิงกันยิงสมตาย
เฮ้ย บายบาย บายบายเจอกันเมื่อชาติต้องการบ๊ายบาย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 ยิงบ๊ายบาย แก้มบ๊ายบาย แต่กลับแล้วจะไปเตรียมของต่อ